นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับ ขับสู้เพียงไหน อาจมียิ้มอาจ
นะ น้อง supat prikbenja คนนี้เป็นประชาสัมพันธ์ของจังหวัดนะคะ
ปรบมือต้อนรับหน่อยค่ะ
จะมาร่วมอยู่ในชมรมเราและไม่ได้มาคนเดียว นะคะ พาคู่ชีวิตมาด้วย
อ๋อ
น้องพิกุลคลิเบญจขอเชิญค่ะน้องขอเชิญค่ะ
อ๋อ ค่ะยินดีต้อนรับน้องค่ะ
ยินดีต้อนรับ
ไพศาลโอบ้านทรายทองคือแขนของพระเจ้า ขอจงเอื้อมมือ และโอบกอดเรา ผู้ผ่านเข้ามา เพียงเดียวดายอาจตายเพราะโง่ โอ้อนิจจา โปรดอย่าอิจฉา สมาชิกใหม่ ของบ้านทรายทอง นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับขับสู้เพียงไหน อาจมี อาชาบนสีหน้า ว่ามี น้ำใจ แต่สิ่งซ่อนไว้ใน ดวงจิต คือความ
พี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะคะว่าเราอย่าประมาท แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราพรุ่งนี้เราจะได้คุยกันอีกไหมวันนี้สุพรขออโหสิขอขมาขออภัยและขอโทษต่อทุกท่านด้วยถ้ากระทำสิ่งใดล่วงเกินโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้อโหสิกรรมให้ด้วยแล้วก็ด้วยบุญกุศลอันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและจิต อย่าบำรุงกายด้วยทรัพย์ที่ถูกทิ้งเหวแต่จงบำรุงจิต ร่วมด้วยเพราะนั่นคือกายและจิตต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน อย่าทำบุญโดยหลงบุญ แล้วก็อย่า หลง ระเริงต่อวันเวลาที่ดำรงตน เพราะเราไม่รู้ว่า วินาทีใดที่เราจะสูญเสียมันไป สิ่งที่ซื้อไม่ได้ความรัก ใช่ไหมคะเวลาและมิตรภาพ รักษามันไว้นะคะ ด้วยความรักความเคารพจากทุกคนขอบคุณพี่วันนีพันนีขอบคุณพี่เอียดนะคะที่ให้โอกาสวันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ